ทั้งหลาย ว่าชีวิตของเรานี่ตายแน่ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าร่างกายเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยง ทุกขังเมื่อเรายึดถือเป็นเข้ามันก็มีใจเป็นทุกข์ อนัตตาสภาวะของมันก็มีการสลายตัวไปในที่สุด นี่เป็นอันว่าร่างกายนี่ไม่เที่ยงจริงๆ อาการไม่เที่ยงมีอะไรบ้างท่านก็ทราบกันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะขืนให้ผมบอกกันร่ำไปก็น่ากลัวจะแย่ เพราะว่าการรับฟังของพวกท่านรับฟังมากเหลือเกิน การศึกษาของผม ที่รับการศึกษามาในด้านการปฏิบัติ เกือบว่าจะไม่ได้1 ใน 100ในการฟังของบรรดาท่านทั้งหลาย เพราะว่าผมรับฟังแค่เล็กๆน้อยๆมีส่วนไม่มาก นอกนั้นก็เป็นการค้นคว้าเองเป็นสำคัญ แต่ก็ พยายามกระทำมาแบบชนิดที่เรียกว่าค่อยๆคลานบ้างค่อยๆคืบบ้าง จนกระทั่งมีจิต ยอมรับนับถือคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าตามสมควร ไม่ใช่อยู่ในฐานะเป็นผู้เลิศ สำหรับท่านทั้งหลายฟังกันมากวันละ4 เวลา ถ้า1 ปี 365 วันคิดแล้วฟังกันปีละเท่าไหร่ ในเวลานี้ธรรมะขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาฝังจิตของท่านลงไปแล้วเท่าไหร่ หรือว่าที่มันเลยไปแล้วเท่าไหร่ กำลังใจของพวกท่าน สามารถจะทรงจรณะ15 ประการได้ครบถ้วนไหม หิริและโอตตัปปะเป็นของสำคัญสำหรับพวกเรา มีความรู้สึกกันเป็นปกติหรือไม่ ที่พูดนี่ไม่ได้หมายความว่าท่านทำไม่ได้นี่เป็นการเตือนใจกัน บารมี10 ประการ ทรงจิตอยู่บ้างหรือเปล่า พรหมวิหาร4 ประการทรงไว้ได้ไหม อิทธิบาท4ทรงได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ ก็จงคิดว่าใจของท่านเป็นใจของอบายภูมิ เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง ที่โอกาสของบรรดาพวกท่านมีมากกว่าพวกผม แต่ถ้าว่าถ้าจิตของพวกท่านยังไม่สามารถจะแคะกิเลสเล็กๆอย่างน้อยที่สุดก็คือนิวรณ์5ประการ ให้มันกระเทาะออกไปจิตใจได้ก็น่าเสียดาย วันนี้เรามาคุยกันต่อไป ว่าสภาวะของร่างกายมันเป็นทุกข์ แต่ว่าใจของเราจงอย่าทุกข์ ความจริงร่างกายมันก็ไม่ทุกข์ ร่างกายมีนี้มีเหมือนสภาพท่อนไม้ที่เขาวางทิ้งไว้ แต่ถ้าว่าเราไปจับมันแบกเราไปจับมันยกไปหามันเข้ามันก็เคลื่อนไหวไปได้เราคือจิต และจงรู้ว่านอกจากร่างกายแล้วอาการทั้งหมดของโลกปัญหาที่สุดไม่ได้ไม่มีอะไรเที่ยง จงยึดถือคำนี้ไว้เป็นสำคัญแต่ความจริงพวกท่านจำได้ตั้งเยอะ บางท่านก็บันทึกไว้แล้วก็มี ที่ไม่มีการบันทึกไว้สิ่งที่เขาบันทึกไว้แล้วก็มีตำรับตำราก็มีครบ แต่ถ้าว่ากำลังใจของท่านที่น้อมนำเอาธรรมคำสั่งสอนไว้ประพฤติปฏิบัติจะมีครบหรือไม่ ถ้ามีไม่ครบ ก็ไม่ต้องสงสัย <coughs> ทางไปของเราแน่นอน หรือว่าสุคติหรือว่าทุคติ เป็นเรื่องขอให้บรรดาท่านทั้งหลายจงอย่าลืมว่าอัตนาโจทยตานัง เตือนใจของตนเองไว้อย่าทะนงตนอย่าเผลอตน อย่าคิดว่าเราดีอย่าคิดว่าเราวิเศษ ถ้ามีการทะนงตนถือตนคิดว่าตัวดีเท่าใดก็ต้องทราบว่าเราก็เลวเท่านั้น คิดว่าเราวิเศษเพียงใดเราก็เลวเพียงนั้น คิดว่าเราดีกว่าคนอื่นคิดว่าเราเสมอคนอื่นคิดว่าเราเลวกว่าคนอื่นก็เราก็ยังเลวอยู่เพียงนั้น ยังมีความเลวมากกว่าความดีความดีเกือบจะหาไม่ได้เลย อารมณ์ยังไงจึงจะดีก็อารมณ์ที่ทรง จรณะ15ครบนั่นดี ทรงพรหมิหาร4ครบดีแล้วก็ทรงบารมี10ครบดี สามารถทำลายนิวรณ์ห้าได้นั่นดีแล้วก็มีอิทธิบาทสี่ได้นั่นดี สามารถทำลายสัญญชน์10ประการได้นั่นดี อย่าลืมว่าอารมณ์ดีมีอยู่เท่านี้ และที่มากกว่านี้ก็มารวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งนั้น หรือว่าไปรวมในข้อว่าสัพพปาปัสสะกรณังเราไม่การไม่ทำความชั่วไม่คิดชั่วไม่พูดชั่ว สัพ กุศลสูปสมถามีอารมณ์ผ่องใสในด้านของความดีคือกุศล เชื่อจิตตปริโยทปันนังทำลายกิเลสจากใจให้หมดไปให้มีอารมณ์ใจผ่องใสนั่นแหละดี ท่านที่ยังลืมตัวอยู่ มีอยู่ผมทราบ ที่คิดว่าดีแต่ว่าเลว อันนี้ก็เป็นของธรรมดาเรายังมีกิเลส แต่ก็ไหนๆเราก็บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจงพยายามแคะกิเลสออกให้มากกว่าพยายามพอกพูนกิเลส คำไออาการท่านนงตนนี่เป็นอาการของกิเลสตัวมานะที่เลวทรามที่สุด จงอย่ามี ตอนนี้ไปเหลือเวลา20นาทีประมาณ19นาที มาคุยกันถึงวาระที่จะต้องตายครั้งที่ห้า จำได้ว่าพ.ศ. 2515 ปีนั้นกำลังสร้างรั้ว บริเวณฝั่งตะวันออก สร้างอาคารชำระหนี้สงฆ์ สร้างประปา และก็สร้างทำของจุกจิกภายใน ปรากฏว่าโรคร้ายเข้ามาทำลายร่างกายของผม ความจริงการทรมานเป็นมาแรมปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ คือปี 2515 เอาหนัก เริ่มอาเจียนมาตั้งแต่ต้น หมายความว่าตั้งแต่ต้นปี ต้นปีคือเดือนมกราคมก่อนหน้าไปนิดประมาณธันวาคม หรือพฤศจิกายน นั่นเริ่มไออย่างหนัก ตลอดหลังจากนั้นมา การบริโภคอาหาร กิน มันกินเข้าไปน้อยกว่าออกมา ร่างกายมันจะทรงที่เรียกว่าดีที่สุด ก็คืออืดบ้างเสียดบ้างไม่มากนัก แต่ส่วนใหญ่มันมากจริงๆอาการอาเจียนมีเป็นปกติทุกวันแต่มันก็ไม่มากนัก แต่ว่าท่านทั้งหลายโปรดทราบ ว่าเรื่องของโลกที่มีอยู่ในโลกก็คือคน คนนี่มีความสำคัญที่สุด บางคราวผมกำลังไออยู่ กำลังอาเจียนอยู่ แล้วทำยังไงแขกผู้มาบางท่าน แกก็มานั่งใช้ขอให้ดูโน่นขอให้ตรวจนี่ขอให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ผมก็นึกในใจว่าเอ๊ะคนประเภทนี้นี่ อาการป่วยแสดงออกมาถึงขนาดนี้เรายังจะใช้กัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้โกรธเขาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อมองดูอธิสมานกายเห็นไฟท่วมตัว มีเครื่องพันธนาการรัดริง มีสรรพาวุธสับฟังจึงรู้สึกว่าแกนี่กำลังร้อนหนัก ร้อนตอนนี้ไม่พอตายแล้วลงนรกนรกด้วยอาการนั้นเป็นอาการของอธิสมากายแห่งอบายภูมิ คือนรก นี่เขาเล่าย่อให้ฟังไว้ว่าถึงแม้ว่าเราจะทรงสภาพอย่างไรก็ดี แต่คนที่เห็นแก่ตัวนี่ไม่ได้มองดูว่าพระน่ะไม่ใช่ลูกจ้าง หรือพระไม่ใช่ทาสแต่เขามีความรู้สึกว่าพระนี่เป็นลูกจ้างหรือพระเป็นทาสสำหรับรับใช้ จะป่วยไข้ไม่สบายยังไงก็ตามทีเขาอยากจะใช้สักอย่างเดียวก็ใช้มันได้ แล้วก็เงินดาวเงินเดือนอะไรก็ไม่มีบางรายไม่เคยเจอหน้ามาสักครั้งหลายสิบปีในอายุ พอมาถึงก็ยก บุญยอคุณอะไรไม่ทราบ แกก็บอกแกเคยทำบุญในนั่นทำบุญในนี่แต่ไม่ใช่วัดนี้วัดอื่น นี่เป็นเรื่องของคนบรรดาท่านทั้งหลายต้องพยายามถ้าพบอาการอย่างนี้เข้าจงใช้ขันติ กับพรหมวิหารสี่ไว้ อย่าไปโกรธแกเข้าถ้าโกรธแกเข้าไฟมันจะเผาเราเขาด้วย โทสะคิไฟกูโทสะมันจะเผาผลาญ นี่ว่ากันแน่อาการอาเจียน9 วันที่จะถึงวันตายอาเจียนหนัก อะไรกระทบไม่ได้กระทบข้าวไปหน่อยอาเจียน กระทบน้ำไปหน่อยอาเจียนแต่ผมก็ทำงานทุกอย่าง รวบรวมกำลังกายรวบรวมกำลังใจได้ก็เดินสั่งการสั่งงานซึ่งคนเวลานั้นก็มีอยู่ด้วยกันไม่กี่คน 2-3 คน คนยังไม่มากถึงขนาดนี้ พระก็มีไม่มาก แต่ก็รู้สึกว่าคนที่อยู่ด้วยกันเขามีความรู้สึกว่าผมป่วยไม่มาก เพราะว่าอาการของผมมันเดินได้ใช่นี่แล้วก็ไม่บ่น นี่ไม่ได้โทษคนเพราะว่าจะดูอาการกันมันยากสำหรับคนอย่างผม นี่มาถึงวันสุดท้าย ว่ากันถึงวันสุดท้าย วันนั้นเวลาประมาณ 3 โมงเช้าไปดูช่างตอกน้ำบาดาลฝั่งนี้ นั่งดูอยู่ ครู่หนึ่งความจริงอาการทางกายไม่ปรากฏ แต่ว่าพอลุกขึ้นจะกลับที่เท่านั้นมันอาเจียนตรงนั้นอาเจียนซะอย่างหนัก รู้สึกว่าอะไรในท้องมันก็ไม่มีแล้ว ชักใจวิววิวนิดๆเนี่ยก็พยายามเดินเข้ามาพอถึงมุมรั้วจุดนอก มันก็เริ่มอาเจียนอีกพักหนึ่ง พอจะเข้าประตูใหญ่ด้านหน้ามันก็อาเจียนอีกครั้งหนึ่ง อาเจียนอย่างมากไม่ใช่นิดๆหน่อยๆพอกลับเข้ามาถึงที่ข้างในกุฏิเตียงที่ตั้งอยู่ข้างล่างชั้นล่างอาเจียนอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็เริ่มนอน พอดีในเรียบ พ่อเด็กชายศาสตร์เนี่ย มาจึงได้บอกแกบอกว่าไปหาน้ำเกลือมาสักพันที่สี่ ว่าหลวงอานี่ไม่สบายมากมันเสียวไปทั้งตัว ให้น้ำเกลือก็ดีเครื่องให้น้ำเกลือก็ดีมันไม่มีอยู่ในเวลานี้ กว่าจะไปหามาได้ก็ต้องใช้เวลาประมาณบ่าย 1 โมงเศษ หรือว่าบ่าย 2 โมงผมจำไม่ได้ แกก็เริ่มให้น้ำเกลือ ตอนนั้นกำลังใจเป็นยังไงนี่เรามาพูดกันถึงกำลังใจ กำลังใจของผมไม่มีความรู้สึกอะไรเพราะมันด้านต่ออาการอย่างนี้เสียแล้ว ท่านจะถามว่าหวาดหวิวใจไหมเสียวไหมกลัวตายไหม ตายหรือไม่ตายผมไม่รู้สึก กำลังใจมันมีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่าเวลานี้ร่างกายมันจะพัง แต่ว่าใจมันเป็นสุข อาการทางกายนี่เครียดจัด แต่ว่าใจนี่มันสบายเฉยๆถ้าเขาจะบอกว่าเข้าฌานสมาบัติหรือผมบอกผมไม่รู้ ใจผมสบายเป็นปกติไม่มีอาการเครียดไม่มีอาการทรงตัวตึงเป๋งอย่างที่เขาเข้าฌานกัน <coughs> เพราะว่าฌานประเภทนั้นผมไม่นิยม ผมนิยมอารมณ์ปกติเท่านั้นใจเขาเป็นสุขแบบสบายๆแต่ร่างกายมันเสียวเสียวก็เสียวไป มันชินต่ออาการของการป่วย ผมก็เริ่มให้น้ำเกลือผมนอนอยู่ อารมณ์ใจก็เป็นสุขสบาย เขาให้น้ำเกลือไปขณะที่ในเรียบให้น้ำเกลือนั้นมันมีคนอยู่เพียง3 คน พอก็ให้น้ำเกลือไปประมาณครึ่งหนึ่งลืมตาขึ้นมาดู ความจริงไม่ได้หลับเลยแต่มันหลับตาเฉยๆใจมันเป็นสุข เห็นคนเข้ามาอยู่เต็มกุฏิหมด ผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เราไม่ได้หลับ ในเมื่อเราไม่ได้หลับแล้วเขาเข้ามากันเมื่อไรทำไมเราจึงไม่รู้ นี่ก็ช่างผมก็หลับตาต่อไปใหม่ ที่ว่าไม่รู้เนี่ยผมจะบอกให้ฟังใจมันสบายอารมณ์มันเป็นสุข คล้ายๆกับนอนอยู่ในสถานที่โปร่งอารมณ์พัดเย็นสบายๆกำลังกระใจนี้ไม่ได้ยุ่งกับร่างกายเลยมันจะเป็นยังไงไม่ได้สนใจ เพราะรู้สัญญาว่ามันครบ12 ปีพอดี เหลือ12 ปีที่ให้สัญญากันไว้ว่าจะต้องตาย ในเวลานั้นขณะที่หลับตาลงไปอารมณ์เป็นสุขอยู่ ภาพที่ปรากฏในอากาศก็คือเทวดาบ้างพรหมบ้างพระบ้างสวยสดงดงามแพรวๆเต็มอากาศไปหมด จิตก็กำหนดอยู่กับเทวดาบ้างพรหมบ้างพระบ้างก็คุยกันแบบสบายๆคุยกันอย่างเป็นสุขมีอาการรื่นเริงหรรษา ความรู้สึกในขณะนั้น มันก็มีความภูมิใจอยู่นิดหนึ่ง คิดว่าเจ้าขันธ์ห้าจังไรตัวนี้หมดภาระกันเสียที เราจะได้ไปอยู่ในแดนที่เราควรจะอยู่จะที่ไหนก็ช่าง แดนนั้นก็ปรากฏกับสายจากสุขอยู่ใกล้ชิด อารมณ์ที่เคยคิดว่าดินแดนส่วนนี้เราควรจะมาอยู่นานแล้ว แล้วก็น่าจะมาอยู่มันเป็นดินแดนที่น่ารักเขาเรียกกันว่าอะไรผมไม่บอก กำลังใจก็เป็นสุขแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปได้เพราะถูกกีดกันจากเทวดาพรหมและพระ การจะเข้าไปสู่จุดนั้นทุกท่านห้ามบอกว่ายังก่อนวาระยังไม่ถึง ผมก็รอเวลาคิดว่าถ้า6 โมงเย็นเป็นเวลาที่ตกลงกัน ถ้าเวลานั้นมาถึงเมื่อไรเราก็จะมีความสุขอย่างยิ่งคือได้เข้าสู่แดนที่เป็นเอกันตะบรมสุขสำหรับผม ผมเรียกกันว่าเอกันตะบรมสุขเพราะมันดีกว่าวัดที่อยู่นี่ ดีกว่าสภาวะที่อยู่นี่ แต่ว่าจะเป็นเอกันตะบรมสุขขั้นนิพพานหรือไม่ผมไม่รับรองมันสุขสำหรับผมก็แล้วกันสุขยอดเยี่ยมสำหรับผม ในช่วงนี้เองท่านทั้งหลาย เวลาใกล้จะ6 โมง ก็ปรากฏว่ามีความรู้สึกว่าเหลือเวลาอีกสัก5 นาที จะถึงเวลาแล้วจึงได้ถามพระ ถามว่าไปได้แล้วหรือยัง ท่านถามว่าไปไหน ก็กราบเรียนท่านบอกว่าตามสัญญา12 ปีครบวันนี้และเวลา6 โมงเป็นเวลาที่ครบพอดี ท่านบอกว่ายังไปไม่ได้ จึงกราบเรียนถามท่านว่าถ้าไปไม่ได้ในเมื่อร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้การอยู่จะมีประโยชน์อะไร ใช้ไม่สะดวกมันอืดมันเสียดมาทั้งปีเวลานั้นเป็นเวลากลางพรรษาคือเดือนกันยายน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <coughs> จำไม่ผิดคือจะเป็นสิงหาคมและกันยายนเนี่ยผมจำไม่แน่นอนไม่ได้จดไว้ ท่านบอกว่าไปไม่ได้ถามว่าไปไม่ได้เพราะอะไรแล้วร่างกายมันไม่มีประโยชน์ ท่านบอกว่าไม่เป็นไร สำหรับเรื่องกายนี้วันพรุ่งนี้มันก็หมดเคราะห์ นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปร่างกายจะดีขึ้นตามลำดับ ผมก็เลยบอกว่าดีหรือไม่ดีไม่เห็นมีความหมาย เนื่องถึงวาระตามสัญญาก็ควรจะไปกันสักที ก็มีท่านองค์หนึ่งเข้ามาใกล้ ท่านผู้นั้นคือพระอินทร์ ท่านแต่งตัวครบชุดสวยงามมาก ท่านบอกว่าคุณยังไปไม่ได้ ว่าคนของคุณก็ยังไม่หมด คนของฉันก็ยังไม่หมด ก่อนที่คุณจะมาเกิดคุณให้สัญญากับฉันไว้ว่า เมื่อก่อนที่คุณจะตายคุณจะต้องขนคนของคุณก็ดีคนของฉันก็ดี อย่างน้อยที่สุดให้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้หมด แล้วก็ถ้าไปสูงกว่านั้นได้ก็ยิ่งดี ก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าก็อยู่มาตั้งหลายสิบปีแล้วถ้าเขาไม่มาก็ช่างเขาอะไร อย่าไปสนใจอะไรสัญญา12 ปีก็ไม่มีใครโผล่หน้ามาสักกี่คนในเรื่องอะไรอย่าไปสนใจกับเขาเขาอยู่ที่ไหนบ้างเมื่อเขาไม่สนใจก็เป็นเรื่องของเขาเราจะไปยุ่งอะไรกับเขา เมื่อพูดอย่างนี้ท่านก็นิ่งไปประเดี๋ยว แล้วท่านก็ตอบว่าไม่เป็นไร หลังจากนี้ไปฉันจะเกณฑ์มาเอง เกณฑ์เอามารวมกันให้หมด ท่านก็เลยแนะนำบอกว่าจุดที่จะพาคนไปดาวดึงส์นั่นได้จริงๆก็คือการสร้างวิหารทาน คุณเริ่มสร้างวิหารทานอย่าให้ขาด เขาทำบุญเรื่องในวิหารทานด้วยความเต็มใจนั่นเป็นปัจจัยเขาเกิดในดาวดึงส์ แต่หากว่าเขาจะมีบุญวาสนาบารมีมีวิริยะอุตสาหะดีอุตสาหะดีเขาไปเกินกว่านั้นก็เป็นเรื่องของเขาโยมไม่ห้าม ในเมื่อท่านให้สัญญาเทวดาก็ดีพรหมก็ดีพระก็ดีพูดนี่เราพูดซ้ำไม่ได้ ก็เมื่อท่านให้สัญญาแบบนั้นบอกว่าถ้าโยมให้สัญญาอาตมาก็จะอยู่ สำหรับพระท่านก็บอกว่าคุณอยู่ต่อไป ต่อไปข้างหน้าประชาชนจะมามาก ก็เลยต้องขอพรท่านบอกประเภทลองนะเลิกกันเสียที มาละอยากจะลองดูว่าจะดีไม่ดีจะควรหรือไม่ควรจะชอบใจหรือไม่ชอบไอ้ประเภทลองประเภทนี้มันเหนื่อยเปล่าไม่ต้องการ ต้องการอย่างเดียวแต่คือคนเอาดีเท่านั้น ท่านก็ให้สัญญาว่าจะคัดมาแต่คนดีถ้าคนไม่ดีบังเอิญจะมาบ้างก็จะไล่ไปให้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้ ให้เขาออกนอกเขตไปประเภทลองไม่มี เมื่อตกลงกันประเภทนี้แล้วก็ลืมตาขึ้นมามันเรื่องของสัญญาต้องเป็นสัญญา ลืมตาขึ้นมาให้คนเต็มกุฏิคุณโยมเต๋อ สามีเจกิมกี เข้ามาใกล้มาถามว่าท่านไปโรงพยาบาลดีไหม ก็นึกในใจว่าเราไปหรือไม่ไปมันก็มีผลเท่ากัน เพราะเหตุการณ์ต่างๆทางร่างกายมันถอนไปหมดท่านกำหนดว่าวันพรุ่งนี้ก็ดีขึ้น แต่เพื่อเป็นการรักษากำลังใจคนทุกคนจึงบอกว่าตกลงไป หมอก็ถอนเข็มน้ำเกลือออก ถ้าเขาทำท่าจะประคองอาตมาผมจะเข้าห้องน้ำ ก็เลยบอกไม่ต้องประคองผมก็เดินเข้าห้องน้ำอาบน้ำสบาย ไปโรงพยาบาลให้มันขึ้นเชิงเขานิดนี่ก็เลยเดินขึ้นไปเองก็ได้ แล้วพอเข้าโรงพยาบาลหมอให้ยาก็รู้สึกดีขึ้นขอรวบรัด เวลาได้2 นาที เป็นนาทีครึ่งเป็นอันว่าไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็มาอยู่เปล่าค่ายาค่าหมอค่าห้องไม่เสีย แล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์โรงพยาบาลไปขนาดนั้นประมาณ 80,000 บาทเศษ วันดับแรกคนชาวกรุงเทพมาเยี่ยมรวมเงินได้ 7,000 เศษก็ช่วยซื้อออกซิเจนบ้างอะไรบ้างก็ตามเรื่อง ไปไปมาก็สร้างพรมปรับปรุงไฟฟ้าสร้างพัดลม เพดานตั้งสร้างพัดลมเพดานพัดลมประจำห้องทำถนน สร้างอะไรต่ออะไรหมดไป 80,000 บาทเศษ การหมดอย่างนี้ไม่ใช่บทเมื่อเอาชื่อ หมดเพื่อให้เจ้าของเงินมีความดี คือเป็นมหากุศล เพราะโรงพยาบาลเป็นที่บรรเทาทุกข์บรรดาประชาชนผู้ป่วยไข้ไม่สบาย เอาละท่านทั้งหลายเรื่องการตายวาระที่ห้า มันก็ยังไม่ควรจะจบ แต่ก็ต้องจบเพราะเวลามันหมด ขอท่านหลายจงกำหนดอาการทุกข์ของร่างกายไว้ว่ามันมีสภาพแบบนั้น มันทรงอะไรไม่ได้จำไว้เสมอว่าร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราจงอย่าทุกข์ รักษาอารมณ์จิตให้เป็นสุขตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ แล้วใจของเราก็จะมีสุขไม่มีทุกข์ตามที่เล่ามาแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้